สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันเสาร์ที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งทุกท่านค่ะสามารถที่จะติดตามรับชมถ่ายทอดสด BoonNews นะคะ ได้ในเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews ค่ะ และยังสามารถติดตามรับชมทบทวนได้ใน ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีพร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า งานทางใจ การปฏิบัติธรรมเป็นงานทางใจ ไม่ต้องใช้แรงแบกหาม เราสามารถทำควบคู่ไปกับภารกิจอื่นๆได้เหมือนการหายใจ การรับประทานอาหารที่ทำไปพร้อมๆกันได้ค่ะ นี่นะคะเป็นงานทางใจค่ะ ที่ครูบาอาจารย์ก็ได้เมตตานะคะ ให้เราได้ทราบว่าเราสามารถที่จะทำงานทางใจอย่างนี้ได้ตลอดเวลาควบคู่กับงานกิจกรรมนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะ ในช่วงนี้ค่ะ เราไปเริ่มต้นข่าวที่น่าสนใจกันนะคะ จากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ได้รับมอบถุงยังชีพจากวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เมื่อช่วงสายของวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา ณ โรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยพระธีรพัฒน์กุลธีโร หัวหน้ากองประสานงานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม เป็นผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะกัลยาณมิตรจากทั่วโลก ส่งมอบถุงยังชีพบรรจุข้าวสารอาหารแห้ง จำนวน ห้าร้อย ชุดให้แด่ผู้แทนศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อที่จะนำไปส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยต่อไป ซึ่งบางพื้นที่ในจังหวัดอุบลราชธานี ในปีนี้หนักกว่าทุกปี ทำให้ได้รับความเสียหาย ทั้งวัดและชาวบ้านนะคะ ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ไร่นาเสียหายอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งก็เป็นความลำบากนะที่ทุกท่านเนี่ยประสบอยู่ โดยทุกท่านสามารถที่จะนำวัตถุทานค่ะมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการให้กำลังใจช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ด้วยสิ่งของต่างๆนะคะ เช่นนมกล่องปลากระป๋องอาหารสำเร็จรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงเขียวหวานซอง หรืออื่นๆ ผักกาดดองกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบคัพ แบบซอง วุ้นเส้น เส้นหมี่เป็นต้นค่ะโดยนำมาร่วมบุญกันได้ที่ศาลามหาทานบารมี โรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดพระธรรมกาย ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หรือสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระนิวัฒน์ยติวัฒโน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด ห้า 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 หก ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีบทสัมภาษณ์ของผู้แทนส่งเสริมศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่ท่านได้เดินทางมารับถุงยังชีพนี้นะคะ เพื่อที่จะไปมอบยังจังหวัดอุบลราชธานีไปรับชมกันค่ะ
วัดหนองกินเพลก็ดี ศูนย์ปฏิบัติธรรมพิบูลมังสาหารก็ดีนะครับตอนนี้ก็น้ำก็ท่วมนะครับ แล้วก็ วัดแต่ละวัด นะครับ พระภิกษุสงฆ์และสามเณร หรือญาติโยมผู้มีบุญนะครับก็ได้ขนย้าย ขนย้ายสิ่งของนะขึ้นที่สูง นะได้ยินข่าวว่าวันที่สิบนะครับวันที่สิบจะถึงนี้น้ำจะมาเยอะนะครับน้ำจะมาเยอะปีนี้นะครับ หนักกว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเมื่อปี หกสองนะก็ น้ำก็ท่วม ถามว่าท่วมเยอะไหมก็ท่วมเยอะนะครับปีนี้ท่วมเยอะกว่าปีที่แล้ว นะครับสิบเท่านะครับก็ ถือว่าลำบากนะลำบาก วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนรับมอบ ถุงยังชีพ ให้ในวัดพระธรรมกาย นะครับ ก็ วันนี้ก็รู้สึก นะครับ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อ นะครับ ก็ขอบคุณวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายแล้วก็ ญาติโยมผู้นำบุญนะครับที่ ได้บริจาค ข้าวสารอาหารแห้งนะครับมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้หลวงพี่ก็ ขอเป็นตัวแทนของ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม จังหวัดอุบลราชธานี นะครับมารับมอบที่วัดพระธรรมกาย นะครับรับมอบเสร็จแล้วนะครับหลวงพี่ก็ นะครับจะไปมอบนะครับให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
เรียกได้ว่าการที่เรานะคะได้ร่วม เรียกว่าช่วยเหลือนะคะด้วยการส่งข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนี้นะคะมาที่ ศาลามหาทานบารมีโรงครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีวัดพระธรรมกายนะคะ ก็เป็นการได้บุญนะคะ สองชั้นเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ไปบำรุงพระภิกษุสามเณร อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเรายังได้นำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะคะ ซึ่งยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับการส่งกำลังใจค่ะ คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีได้ลงพื้นที่มอบถุงยางชีพ ส่งแรงใจช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในเขตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีด้วยค่ะณวัดสุวรรณบำรุงราชวราราม ตำบลบึงทองหลาง อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะคะ พระครูสุวรรณวรการ เจ้าอาวาส วัดสุวรรณบำรุงราชวราราม เจ้าคณะอำเภอลำลูกกา ในฐานะประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีนะคะ ซึ่งเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีในวาระเร่งด่วนเพื่อปรึกษาหารือเรื่องการส่งมอบแรงใจช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่กำลังได้รับความเดือดร้อนขยายวงกว้างในเขตพื้นที่ต่างๆของจังหวัดปทุมธานีอยู่ในขณะนี้นะคะ โอกาสนี้โดยดำริของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมในฐานะประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมและพระเดชพระคุณพระราชสุทธิธรรมาจารย์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีพระครูสุวรรณวรการเป็นประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ ของคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีได้ลงพื้นที่นำร่องนะคะเพื่อร่วมกันส่งมอบถุงยังชีพชุดแรกจำนวนหนึ่งร้อยชุดด้วยกันซึ่งภายในบรรจุข้าวสารอาหารแห้งและของใช้ที่จำเป็นเพื่อส่งแรงใจช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตพื้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ซึ่งคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีก็ได้ขับเคลื่อนดำเนินงานเพื่อสาธารณสงเคราะห์เพื่อสังคมและประชาชนที่ยั่งยืนอย่างต่อเนื่องสืบไปนะคะในช่วงนี้ BoonNews ก็มีบทสัมภาษณ์ของพระครูสุวรรณวรการเจ้าอาวาสวัดสุวรรณบำรุงราชวรารามเจ้าคณะอำเภอลำลูกกาถึงการจัดโครงการในครั้งนี้เราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ
ฉะนั้นวันนี้หลวงพ่อทำหน้าที่ ในด้านของสาธารณสงเคราะห์ก็ได้ มีการประชุมคณะกรรมการ เพื่อจะได้ช่วยเหลือ ญาติโยมทั้งหลายแม้แต่วัดที่ถูกอุทกภัย ก็เท่าที่เราจะทำกันได้วันนี้จึงได้ไปประชุมแล้วก็ได้ลงพื้นที่ ได้แจกของข้าวสารอาหารแห้ง เท่าที่เราได้ทำได้นะฉะนั้น นะก็อาศัยคณะกรรมการ ของฝ่าย สาธารณสงเคราะห์ ได้ร่วมกันได้ช่วยกันหลังจากประชุมแล้วก็ได้ลงพื้นที่ ไปเยี่ยมเยียนประชาชนที่ถูกน้ำท่วมก็ในการที่ วัตถุประสงค์ก็มีการประชุม กันแล้วก็ในสถานที่สรุป ก็ คณะกรรมการทั้งหลายวัดต่างๆก็ได้มีการ จะได้นำสิ่งของ มายังศูนย์กลาง ศูนย์กลางของการ ช่วยเหลือ ของคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีก็ที่วัดสุวรรณ แต่ละวัดต่างๆ ก็จะได้นำสิ่งของ ข้าวสารอาหารแห้ง หรือที่บิณฑบาต หรือที่จัดไว้เครื่องสังฆทาน ก็จะมารวมที่วัดสุวรรณ ในฐานะที่เป็นประธานศูนย์และประธานศูนย์ก็จะได้จำหน่ายจ่ายแจก ไปตามอำเภอต่างๆวันนี้เราได้ลงพื้นที่ในสถานที่ลำลูกกา ต่อไปเมื่อรวบรวมจากวัดต่างๆได้นำข้าวสารอาหารแห้งมาแล้ว เมื่อพร้อมก็จะแจกไปตามอำเภอต่างๆให้ทั่วทุกอำเภอก็ขอเจริญพร
คุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วันค่ะก็จะถึงงานบุญใหญ่แล้วนะคะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบแปดปีพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรก่อนที่เราจะได้สั่งสมบุญกันอย่างเต็มที่ในวันนั้นนะคะเราไปรับชมสิ่งดีๆที่เกี่ยวเนื่องกับพระเดชพระคุณหลวงปู่กันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมครับการค้นพบวิชาธรรมกายซึ่งเป็นหลักปฏิบัติในการเข้าถึงเส้นทางสายกลางภายในตามมัชฌิมาปฏิปทาอันเป็นหนทางแห่งการดับทุกข์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารและท่านยังเมตตานะครับในการเผยแผ่คำสอนให้มหาชนได้รู้แจ้งเห็นแจ้งตามท่านด้วย ถือเป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่ที่จะนับจะประมาณมิได้ ดังนั้นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาแด่ท่านนะครับในวาระต่างๆจึงเป็นสิ่งที่สมควรกระทำเป็นอย่างยิ่ง วันนี้พระมหาวรพงศ์กุศลชโยปริญญธรรมเก้าประโยคท่านจะได้เมตตามาชี้แนะให้พวกเราลูกศิษย์หลานศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารได้เห็นว่า เพราะเหตุใดเราถึงต้องมาแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารและจะตอบแทนพระคุณของท่านด้วยสิ่งใดจึงเป็นมงคลสูงสุดแก่ชีวิตของพวกเราทุกคนครับ
ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชา บุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุด เราต้องมาแสดงความกตัญญูต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่เพราะว่าท่านเป็นผู้มีคุณต่อ ชาวโลกนะ ซึ่งเป็นผู้ค้นพบ วิชาธรรมกายเป็นผู้ค้นพบเส้นทางสายกลาง แล้วก็ได้นำความรู้นี้เนี่ย มาขยายหรือมาเผยแผ่ให้ กับชาวโลกนะ ใน ยุคสมัย ของ พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านได้สอนธรรมะปฏิบัติ สอนให้ทุกคนได้ รู้จัก เส้นทางสายกลาง ซึ่งอยู่ในตัวเรา มีสาธุชนได้เดินทางมาศึกษาธรรมะปฏิบัติ ที่วัดปากน้ำจำนวนมากมาย นอกจาก การที่ท่านจะได้ ให้ ความรู้หรือสอนธรรมะปฏิบัติแล้ว ท่านยังให้ความสำคัญ หรือให้การสนับสนุน การศึกษาในภาคปริยัติ คือสนับสนุนให้ พระภิกษุสามเณร ศึกษาพระปริยัติธรรม หลวงปู่น่าจะสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม ใหญ่ที่สุดแล้วในสมัยนั้นนะแล้วก็ มีการตั้งโรงทาน แม้โรงทานในสมัยนั้นก็เลี้ยง พระภิกษุสงฆ์สามเณรเนี่ย จบจนมากระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยยุคสมัยของวัดพระธรรมกาย ที่มีการ เลี้ยง เลี้ยงภิกษุสามเณร หรือถวายสังฆทาน ในหมู่สงฆ์เนี่ยทั้งสังฆมณฑล ซึ่งนี่ก็เป็นความเมตตา ของหลวงปู่ที่มีต่อลูกหลาน ที่มีต่อ ลูกพระลูกเณร ในอนาคต ฉะนั้นสิ่งที่ เราควรที่จะ แสดงความกตัญญูต่อท่านก็คือ การที่เรารู้คุณของท่าน แล้วก็ ตอบแทนคุณของท่าน ด้วยการบูชา สองประการก็คือ ด้วยการบูชาด้วยอามิสก็คือการให้วัตถุสิ่งของ หรือสิ่งที่เราควรบูชาเนี่ยเป็นดอกไม้ธูปเทียน หรือการถวายทานเนี่ยเพื่อบูชาธรรมท่าน ส่วนอีกประการหนึ่งคือประการที่สองเนี่ย ก็คือการปฏิบัติบูชา ก็คือการ บูชาธรรมท่านด้วยการ ประพฤติปฏิบัติ ด้วยการ ตรึก ระลึกนึกถึงท่าน ให้ได้ตลอดเวลา ให้ดวงจิตดวงใจของเรา มีแต่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ให้ดวงจิตทุกขณะของเราเนี่ย มีแต่หลวงปู่เป็นอารมณ์ จิตของเราก็จะเป็นมหากุศล ประกอบด้วยความปลื้มปิติยินดี แล้วก็รู้อานิสงส์ ถ้า เรา ทำบุญกิริยาวัตถุได้ทั้งสองประการนี้เนี่ย ผลานิสงส์ผลบุญก็จะมีอานิสงส์มาก ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดทำได้ทั้งการบูชาทั้งสองอย่างก็คือ อามิสบูชาแล้วก็การ ปฏิบัติบูชา จึงจะชื่อว่า เป็นการ กตัญญู ตอบแทนคุณท่านได้อย่างแท้จริง
รักพ่อสุดหัวใจลูกกราบบูชา ลูกขอน้อมดวงใจก้มกราบบูชา
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าความกตัญญูเนี่ยเป็นเครื่องหมายของคนดี คนดีต้องมีความกตัญญู เพราะว่าการที่เราซาบซึ้ง หรือรู้ในคุณของท่านเนี่ย เราก็จะได้น้อมนำ คำสอนหรือน้อมนำธรรมะที่ท่านได้ อบรมสั่งสอนมามาประพฤติปฏิบัติ ได้อย่างถูกต้อง พระสารีบุตรเนี่ย ทุกครั้งที่ท่านจะจะจำวัดเนี่ยท่านจะ ให้ความเคารพหรือถวายความเคารพเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือหันศีรษะไปทางที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านประทับอยู่ แล้วก็ท่านจะ ทำสามีจิกรรมหรือ กราบ เพราะว่าท่านซาบซึ้งใน ในคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นเนี่ยคุณธรรมด้านความกตัญญูเนี่ยจึงทำให้ พระสารีบุตรมีเอกลักษณ์หรือโดดเด่นในเรื่องของการ มีปัญญามากด้วยนะเพราะอะไรเพราะว่าท่าน รู้คุณของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่ารู้คุณของพระศาสนาอย่างที่พระเดชคุณหลวงพ่อตาท่านบอกว่าถ้าเราซาบซึ้งหรือมีความกตัญญูเนี่ยก็ทำให้เราเป็นผู้มีมีปัญญามาก ปูชาจะปูชนียานัง เอตมังคลมุตตมัง การบูชา บุคคลที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด ดังนั้นเนี่ยเนื่องในวันที่สิบตุลาคมที่จะถึงนี้ หลวงพี่ก็ขอเชิญชวน หลานหลวงปู่หลานคุณยาย ลูกพระธรรมทั่วโลก มาแสดงกตัญญู บูชาธรรมท่าน ให้สมกับเป็น ลูกหลานหลวงปู่ กันนะ
ทุกจักรวาลทั้งนิพพานถอดกาย ไม่มีผู้ใดรู้เรื่องการปราบมาร เป็นเรื่องง่ายได้ที่ท่านจะไปนิพพานแต่ท่านขออยู่กราบลา ไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม
ขอย้ำนะครับคุณผู้ชมว่าในวันที่ สิบ ตุลาคมที่จะถึงนี้ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านมาร่วมงานบุญใหญ่ในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับ มาร่วมงานด้วยจิตเกษมใจผ่องใสที่อุดมไปด้วยความกตัญญูรู้คุณท่านอย่างแท้จริงและกตเวทิตาคือตอบแทนพระคุณท่านด้วยการปฏิบัติบูชาและอามิสบูชา บูชาธรรมแด่ท่านแต่ได้ที่เรานะครับเพื่อเป็นมงคลอันสูงสุดแก่ชีวิตของเราทุกคน พร้อมกันนี้จะได้เชื่อมสายบุญแล้วก็สร้างบารมีตามติดพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารไปจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมครับ
ขอบคุณคุณรณกรเอี่ยมกำชัยนะคะสำหรับเรื่องราวอันเกี่ยวเนื่องด้วยมหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารนะคะในวาระครบรอบหนึ่งร้อยสามสิบแปดปีของท่านค่ะก็เรียนเชิญนะคะวันที่สิบตุลาคมที่จะถึงนี้มาร่วมบูชาธรรมท่านโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ค่ะเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวจากต่างประเทศกันบ้างโดยที่วัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่นนะคะได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกายครั้งที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองค่ะ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าเริ่มในเวลา สิบนาฬิกาสาธุชนพร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรตามด้วยพิธีอาราธนาศีลและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรวสิดาซากตะกัลยาณมิตรวิชุดามัตสึโมโตะเด็กชายโซมะทาซึโนะและกัลยาณมิตรเกสรอากิบะเป็นผู้นำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีถวายรัตนบุปผาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแท่นบูชาข้าวพระและพิธีถวายโถบูชาข้าวพระมีกัลยาณมิตรสุดใจเทสุกะเป็นผู้อัญเชิญถวายตามด้วยคณะเจ้าภาพถวายพานดอกไม้ในสหวาระเดือนเกิดก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรเพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธพร้อมทั้งร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ เมื่อถึงเวลาสว่างสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโย โดยผ่านช่องทางถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ค่ะ ในภาคบ่ายนะคะเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ซึ่งเป็นบุญพิเศษในช่วงเข้าพรรษา โดยมีกัลยาณมิตรสุดสวาททคสิกะ กัลยาณมิตรกมลทิพย์ทาคามิสวาเป็นประธานเอกในการกดปุ่มแท่นเทียนใจ ตามด้วยพิธีทอดพระป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกายทั่วประเทศญี่ปุ่น ครั้งที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง โดยมีกัลยาณมิตรวสิดาสกตะ กัลยาณมิตรศรีสวัยการเกต กัลยาณมิตรพัชราชิมิสุเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายบาทผ้าไตรในโครงการบวชบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย มีกัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะ กัลยาณมิตรสุดใจทาเคเทสุกะนะคะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ด้านกัลยาณมิตรวิชุดามัตสึโมโตะ และกัลยาณมิตรพิมพันโจโนะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายกองบุญ ปลูกดอกเบญจทรัพย์ พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพได้ร่วมถวายต้นผ้าป่าถุงทองจตุปัจจัยไทยธรรม แด่คณะสงฆ์ โอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์นะคะ ก็ได้เล่าปกิณกธรรมเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีด้วยค่ะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับทุกท่านที่วัดพระธรรมกายนางาโนะประเทศญี่ปุ่นค่ะ มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะ จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสร้างทุกสิ่งค่ะ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์ทำวัดเย็น สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และสวดบทรัตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ จากนั้นเป็นพิธีจุดชวานบุญบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยท่านเจ้าภาพแต่ละคณะได้ร่วมกันจุดชวานบุญ และเจ้าภาพผู้มีบุญจากทางบ้านนะคะ ก็ส่งใจมาร่วมพิธีทางออนไลน์ค่ะ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดชยันโต สวดบทสรรเสริญพระธรรมกาย โอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมแจ้งข่าวบุญ และแจ้งสหวาระเดือนเกิดตุลาคม ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับชมประมวลภาพทบทวนบุญเดือนกันยายนที่ผ่านมาค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้นะคะ พิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสร้างทุกสิ่ง โดยกัลยาณมิตรแอด กัลยาณมิตรแสงจันทร์จารุสภา กัลยาณมิตรสิงห์ กัลยาณมิตรบุญมาไสสงคราม และครอบครัวเป็นประธาน พิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าบริวารกฐินนะคะ มีกัลยาณมิตรสิงห์ กัลยาณมิตรบุญมาไสสงคราม และครอบครัวเป็นประธาน พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยร่วมบุญกฐินสำริดและกฐินสมทบ โดยมีกัลยาณมิตรโทบี้ กัลยาณมิตรเมลานียังเป็นประธาน พิธีกล่าวคำถวายอาคาร แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีกัลยาณมิตรทองยศ กัลยาณมิตรวาสนาคำวงศาและคณะเป็นประธานค่ะ พิธีกล่าวคำถวายอุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยกัลยาณมิตรโทนี่ กัลยาณมิตรซินดี้เจริญนามและครอบครัวเป็นประธาน ส่วนพิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรบุปผาพรมณี กัลยาณมิตรมาริสา กัลยาณมิตรเอมมาบุญยวงศ์เป็นประธานค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ประธานและตัวแทนแต่ละคณะได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ นี่นะคะก็เป็นกิจกรรมงานบุญที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกา ในช่วงนี้นะคะ BoonNews มีผังรายการที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้ร่วมกิจกรรมกันใน Zoom นะคะ เริ่มกันที่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี แปด เก้า สอง แปด สาม เก้า แปด เก้า สอง เก้า สี่ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ และต่อเนื่องกันนะคะที่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที กับพิธีเวียนพระทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี แปด เก้า สอง แปด สาม เก้า แปด เก้า สอง เก้า สี่ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ และที่เวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ เรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา โดยการแสดงธรรมของผู้ช่วยคุณครูไม่ใหญ่นะคะ รับชมได้ที่ Meeting ไอ ดี แปด สอง ห้า สอง เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง ค่ะ ทุกท่านนะคะสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช แอล ไอ เอส ที ค่ะ และช่วงนี้ค่ะเรามีข่าวบุญนะคะมาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะแล้วก็ร่วมบุญกันค่ะ เหลือเพียงอีกสองวันเท่านั้นนะคะที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันสั่งสมบุญในวาระหนึ่งร้อยแปดสิบสามขออภัยค่ะหนึ่งร้อยสามสิบแปดปีพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารนะคะในวันที่สิบตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่จะถึงนี้ค่ะก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมงานบุญโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ และขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลกนะคะที่ได้จะจะได้มาสั่งสมบุญร่วมกันนะคะในวาระหนึ่งร้อยสามสิบแปดปีพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารนี้นะคะก็จะมีพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่สามค่ะแล้วก็มีพิธีปลูกต้นซับบานชื่นพิธีจุดแสจุดแสงทิพย์ระวีสวรรค์พิธีจุดประทีปเพื่อบูชาพระรัตนตรัยบูชามหาปูชนียาจารย์พิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีฉลองชัยธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครบรอบ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ล้านหนึ่งร้อยสามสิบแปด จบนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ส อง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ เรียกว่ามาร่วมงานบุญวันเดียวนะคะ ได้บุญใหญ่ไปหลายบุญเลยละค่ะ เรียนเชิญนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ เรียนเชิญท่านชายแมนๆค่ะ มาร่วมการบวชนะคะ ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยจะอบรมระหว่างวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรียกว่าเป็นบุญใหญ่นะคะ ที่ท่านชายแมนๆจะได้มาฝึกฝนอบรมตนเอง และตอบแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ นี่นะคะก็เป็นกิจกรรมงานบุญที่เราได้นำเสนอและอยากให้คุณผู้ชมได้มาร่วมกันในทุกๆบุญเลยนะคะ ช่วงนี้ก็หมดเวลาของ BoonNews ลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะ โดยทุกท่านสามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ที่ Facebook BoonNews และ YouTube ช่องข่าว BoonNews และสามารถรับชมทบทวนได้ใน Zoom ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ นอกจากนี้ยังติดตามรับชมได้ทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาด้วยค่ะ ช่วงนี้เรามาปิดท้ายกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า คะรุโหติสคาระโวผู้เคารพย่อมได้รับการเคารพตอบค่ะ สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ